เรามาจากโอท็อปเล็กๆ เรามีโอกาสที่จะไปออกบูธกับกรมส่งเสริมการส่งออกทำให้เราต้องหันกลับมาพัฒนา เพื่อที่จะสามารถนำสินค้าไปจำหน่ายในประเทศต่างๆทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องการมาตรฐานที่ต่างประเทศยอมรับ โดยเฉพาะนวัตกรรมเกี่ยวกับการลดขยะโลกนะคะ Zero Waste ซึ่งเราได้นำเปลือกกล้วยหอมเนี่ยค่ะซึ่งเป็นสินค้าที่ว่าเราทิ้งเปลือกไปเป็นขยะแล้วเรากลับมาสร้างมูลค่าโดยการที่ทำครีมนวดส้นเท้าแตกแล้วก็เซรั่มรังไหมนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากรังไหมบ้านเรานะคะ ซึ่งเป็นรังไหมพันธุ์เหลืองไพโรจน์สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นสารสกัดที่ผสมกับครีมทาผิวที่หลังไฟไหม้ ชุมชนที่แรกที่เราเข้าไปสนับสนุนก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านสามารถที่ทำให้ชุมชนโอท็อปเล็กๆเนี่ยค่ะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งสามารถที่จะสร้างรายได้กลับไปสู่ชุมชนมากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อปี